The GYM Co สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่นี่หาดใหญ่ เรามาติดตั้งห้องออกกำลังกายให้กับโครงการ Urbana Villagio พื้นที่เราติดตั้งกันในวันนี้นะครับ คือคลับเฮาส์ของโครงการนี้มีทั้งหมด100กว่ายูนิตด้วยกันนะครับ ทางเจ้าของโครงการนะครับ ต้องการเติมเต็มคุณภาพชีวิตของลูกบ้าน โดยการจัดห้องออกกำลังกายให้ครบชุดนะครับ The GYM Co ตอบโจทย์ตรงนี้โดยการจัดเครื่องออกกำลังกายนะครับ ทั้ง cardio และ strength นะครับ ครบจบไว้ในห้องเดียว ไปดูบรรยากาศการติดตั้งกันเลยครับ ตามมาเลย ในการติดตั้งนะครับเราใส่ใจในคุณภาพตั้งแต่แนะนำว่าคุณควรใช้เครื่องออกกำลังกายอะไรจัดเรียงตรงไหน ประกอบติดตั้ง แนะนำการใช้งานเบื้องต้น และก็ดูแลหลังการขาย เรียกกันว่าดูแลตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยทีเดียวครับ The GYM Co นะครับเราคือบริษัทเครื่องออกกำลังกายเชิงพาณิชย์มืออาชีพตัวจริงนะครับไม่ว่าคุณจะมีโรงแรม คอนโด สโมสรหมู่บ้านนะครับเราสามารถจัดห้องออกกำลังกายห้องฟิตเนสให้คุณได้ครบหมดนะครับที่สำคัญนะครับเราเน้นอุปกรณ์เกรด commercial และเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับเรายังมีบริการ planning ห้องให้ฟรีนะครับแนะนำอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับคุณและกลุ่มลูกค้าของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับเหนือใต้ออกตก เรามีบริการจัดส่งติดตั้งทั่วประเทศนะครับ The GYM Co นะครับเราคือมืออาชีพตัวจริงนะครับ